I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ 3 ประเด็นข่าวที่เชื่อมโยงว่า Ivan Toney อาจจะกลายเป็นนักเตะกองหน้ารายใหม่ของลิเวอร์พูลในอนาคตอันใกล้นี้ ควันหลงนะครับหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปทำได้แค่เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 3-3 เมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ และหลังจากนั้นเกมนี้จบลงก็มีหลายประเด็นที่อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลมีความเป็นไปได้ที่กำลังที่จะเตรียมคว้าตัว Ivan Toney สตาร์กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ และนี่คือ 3 ประเด็นร้อนที่ทางลิเวอร์พูล Echo ได้นำเสนอว่ามันมีความเชื่อมโยงที่น่าสนใจและสโมสรกำลังเฝ้ารอจับตามองนักเตะรายนี้แบบตาไม่กระพริบอยู่ในเวลานี้นะครับ ประเด็นที่ 1 ภาพหลังจบเกมที่เจอร์เก้นคล็อปพูดคุยกับ Ivan Toney โดยมีนักข่าวรายหนึ่งที่อยู่ในสนามคอมมูนิตี้สเตเดียมของทางเบรนท์ฟอร์ดจนถึงช่วงจบเกมการแข่งขันและได้ถ่ายภาพนี้เอาไว้ได้โดยในภาพนั้นนะครับเป็นภาพในขณะที่เจอร์เก้นคล็อปกำลังพูดคุยกับ Ivan Toney กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดอยู่พักหนึ่งแต่ก็ไม่ปรากฏคำพูดที่ชัดเจนว่าทั้งสองคนนั้นกำลังพูดเรื่องอะไรกันแต่ถึงนั้นนะครับทางสื่อก็มองว่าเจอร์เก้นคล็อปกำลังกล่าวชื่นชมนักเตะรายนี้ว่าเล่นดีมากในเกมนี้หรือไม่ก็อาจจะชักชวนให้นักเตะรายนี้ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ช่วงตลาดหน้าหนาวในเดือนมกราคมก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนั่นเพราะหลังจบเกมทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมากล่าวชื่นชม Ivan Toney ว่าเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมและเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ลิเวอร์พูลยากจะรับมือในเกมนี้ ประเด็นที่ 2 การโพสต์ IG ที่ส่งสัญญาณถึงลิเวอร์พูลภายหลังจากเมื่อวานนี้มีภาพหลุดการพูดคุยระหว่างตัวเขากับเจอร์เก้นคล็อปออกมาจากสื่อหลายสำนักและต่างก็เชื่อมโยงว่านักเตะรายนี้มีโอกาสที่จะย้ายเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูล โดยล่าสุดมีรายงานข่าวหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาว่า Ivan Toney ก็ได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเองนะครับโดยระบุว่าตัวของเขานั้นเป็นแฟนบอลตัวยงของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็กๆโดยที่ตัวเขานั้นชื่นชอบและติดตามสโมสรลิเวอร์พูลมาเป็นระยะเวลานานแล้ว และมันถือว่าเป็นความท้าทายที่ยอดเยี่ยมที่ได้ดวลกับลิเวอร์พูลในเกมเมื่อวานนี้และนักเตะที่เขาชื่นชอบนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนั่นก็คือสตีเวน เจอราร์ดที่เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลในเวลานั้น โดยหลังจากที่โพสต์นี้ถูกโพสต์ออกไปนะครับก็ได้มีแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์โพสต์นี้ของ Ivan Toney รวมไปถึงนักเตะลิเวอร์พูลอย่างฮาวิเอเลียตที่เข้ามากดไลค์ชื่นชอบในโพสต์นี้อีกด้วยนะครับ ประเด็นที่ 3 ชื่นชอบเวอร์กิล ฟานไดค์และอยากยิงประตูที่แอนฟิลด์ Ivan Toney ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ The Athletic หลังจบเกมว่าเขายอมรับนะครับว่าเวอร์กิล ฟานไดค์คือกองหลังที่ดีที่สุดในโลก เท่าที่ผมเคยเผชิญหน้าด้วยในศึกพรีเมียร์ลีกตั้งแต่เปิดฤดูกาลว่ามันเป็นความท้าทายและเป็นประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมของตัวเขาในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเขาเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งมากเขาไม่ยอมให้ผมเป็นอิสระเลยในเกมนี้เขาต่างจากทุกคนที่ผมเคยเจอมา แต่ผมก็ชื่นชอบเขานะเพราะเขาเก่งมาก ในฐานะนักเตะเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่ชื่นชอบลิเวอร์พูลนั้นก็มีความฝันเพียงอย่างเดียวที่เหมือนกันกับนักเตะทุกๆคนนั่นก็คือการยิงประตูต่อหน้าแฟนบอลของลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ แต่ถึงนั้นครับก็ไม่ได้มีรายงานมาว่า Ivan Toney อยากยิงประตูต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลในฐานะนักเตะทีมคู่แข่งหรือว่าในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลแต่ถึงนั้นตัวเขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาอยากสัมผัสบรรยากาศในสนามแอนฟิลด์ที่ใครๆต่างก็บอกว่ายอดเยี่ยมดูสักครั้ง แต่ตัวของเขาก็น่าจะต้องรอจนถึงช่วงท้ายของฤดูกาลเพราะเบรนท์ฟอร์ดจะมีคิวออกไปเยือนลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ในช่วงก่อนจบฤดูกาล ทั้งหมดนี้คือสัญญาณที่อาจจะบ่งบอกว่า Ivan Toney อาจจะย้ายมาเป็นนักเตะใหม่ที่ลิเวอร์พูลเร็วๆนี้เพราะตอนนี้ตัวของเขาก็แบะท่าแล้วนะครับว่าชื่นชอบลิเวอร์พูลเป็นระยะเวลานานแล้วและการพูดคุยกับเจอร์เก้นคล็อปหลังจบเกมนั้นก็อาจเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการชักชวนให้ย้ายมาค้าแข้งที่ลิเวอร์พูลดังนั้นต้องมารอลุ้นกันนะครับว่ากระแสข่าวการย้ายทีมของ Ivan Toney ที่ทางลิเวอร์พูล Echo ที่ข่าวนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่และตลาดหน้าหนาวในเดือนมกราคมนั้นจะมีคำตอบให้กับทุกคนนะครับ สู้หงได้แบบนี้อัลโดเชื่อเบรนท์ฟอร์ดอยู่รอดในศึกพรีเมียร์ลีกแน่นอน จอห์นอัลดริดนะครับตำนานกองหน้าของลิเวอร์พูลเชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับจะอยู่รอดปลอดภัยในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนหลังแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในเกมที่เสมอกับลิเวอร์พูล 3-3 ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเบรนท์ฟอร์ดสร้างความยากลำบากให้กับลิเวอร์พูลที่ทำได้แค่การแบ่งคะแนนจากรังเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียม จากที่ผมเห็นในการเจอกับทีมต่อกรกับทีมตัวจริงที่แข็งแกร่งมากของลิเวอร์พูลเนี่ยนะ เบรนท์ฟอร์ดจะอยู่รอดในศึกพรีเมียร์ลีกเลยครับเพราะว่าพวกเขามีวิธีการเล่นในการทดสอบคู่แข่งหลากหลายรูปแบบเพราะพวกเขาเองก็ทำให้ลิเวอร์พูลต้องเจองานหนักเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอัลดริดแสดงความคิดเห็นในซันเดย์เวิลด์ ผู้จัดการทีมโทมัสแฟรงค์กระตุ้นลูกทีมที่สามารถผสมผสานทั้งเรื่องของฟุตบอล direct ในช่วงเวลาที่ใช่และพยายามเล่นงานคู่แข่งด้วยนักเตะกองหน้าของพวกเขา ในทีมชาติไอร์แลนด์ที่ผมเคยเล่นแจ็คชาลตันซึ่งเคยคุมทีมชาติไอร์แลนด์ก็ทำแบบนั้นและในขณะที่เราไม่เคยเป็นทีมที่เล่นบอลยาวได้ตลอดรอดฝั่งนักวิจารณ์แนะนำว่าการใช้บอลยาวจะได้ผลเมื่อคุณต้องเจอกับทีมระดับท็อปอย่างลิเวอร์พูลประตูแรกของเบรนท์ฟอร์ดเกิดจากความผิดพลาดที่น่าขำของกองหลังลิเวอร์พูลแต่วิธีการกดดันด้วยพลังงานก็ทำให้ลิเวอร์พูลปั่นป่วนไปก่อนนั้นพวกเขามีพละกำลังและทำให้คุณต้องเจอบททดสอบทางด้านร่างกายดังนั้นคุณไม่พร้อมสำหรับการท้าทายคุณก็จะเป็นฝ่ายล้มเหลว อัลโดอัดแนวรับหงแดงเละเป็นโจ๊กลำทำได้แค่เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด จอห์นอัลดริดนะครับอดีตตำนานกองหน้าของลิเวอร์พูลบอกว่าแนวรับหงแดงนั้นเละเป็นโจ๊กทำให้โยนคะแนนทิ้งไปในเกมที่เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 3-3 ในค่ำคืนวันเสาร์ ลิเวอร์พูลทำได้แค่เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 3-3 ซึ่งเกิดขึ้นจากฟอร์มการเล่นแนวรับที่ย่ำแย่กว่ามาตรฐานมากเลยนะครับรวมถึงการใช้โอกาสสุดท้ายที่ไม่เฉียบคมพอ ลิเวอร์พูลโยน 2 คะแนนสำคัญทิ้งไปที่เบรนท์ฟอร์ดเมื่อค่ำคืน จากความย่ำแย่ของแนวรับอัลริดกล่าวในซันเดย์เวิลด์ทั้งหมดต้องยกเครดิตให้แก่เบรนท์ฟอร์ดที่พวกเขาทำให้ลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปต้องเจอปัญหาตลอดทั้งคืนด้วยการเล่นบอล direct และฟุตบอลที่เกลี้ยกล่อมแต่ลิเวอร์พูลเองก็เล่นผิดพลาดเช่นเดียวกันในเกมรับ อดีตโรเบร์ตสันและเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กลายเป็นเป้าเล่นงานของเบรนท์ฟอร์ดเลยล่ะครับเลยทำให้เวอร์กิล ฟานไดค์และโจเอลมาเตปต้องทำงานหนักมากขึ้นจากที่พวกเขาเองต้องพยายามหยุดยั้งกองหน้าที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานของคู่แข่งอยู่แล้ว อีกฝั่งหนึ่งของสนามลิเวอร์พูลเองก็ล้มเหลวในการเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูเพื่อปิดเกมก่อนที่เบรนท์ฟอร์ดจะมาได้ประตูที่ 3 ทั้งโมซาลาห์และดิโก้โจต้าก็พลาดโอกาสทองของพวกเขาไป ในแท้ที่สุดแล้วบางทีลิเวอร์พูลก็ไม่คู่ควรที่จะเป็นผู้ชนะเพราะพวกเขาเองก็เละเทะมากในแนวรับ รวมถึงจังหวะสุดท้ายอีกด้วย นี่คือผลการแข่งขันที่อาจจะกลับมาหลอกหลอนพวกเขาได้อีกครั้ง ในวันที่ทั้งเชลซีและแมนเชสเตอร์แพ้นี่คือ 3 คะแนนที่ลิเวอร์พูลต้องการอย่างมากแต่พวกเขาปล่อยมันหลุดมือไป นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 27 กันยายนนะครับ
Without you, I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories they come from the